อ๋อสบายดีเท่านั้นนะพี่น้องเนาะตอนนี้อาบุญยูกำลังขี่รถนี่ไปสวรราเกศแล้วอาบุญยูได้มาเฮ็ดบุญเนาะมาเฮ็ดบุญกับมาพร้อมกับไอ้เพื่อนแล้วกับโบโซนคือตอนนี้พวกเขาได้ซื้อเป็นน้ำเนาะเป็นน้ำดื่มเพื่อจะแจ็คผู้คนโดยสั้นเพราะว่าอ่ามาฮอร์ทางแบงค์หลักเศรแล้วรู้สึกว่ารถมันเพลเนาะรถมันเพลแล้วก็ทางโซเฟอร์รถเมี่ยงเพื่อนก็ได้มีการซ่อมแป้งแต่ว่าใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบสามนาทีสามสิบนาทีอะไรพี่น้องเดี๋ยวบุญยูซี ào bị jack à, thưa anh, thưa anh, thưa anh, chắc anh, thưa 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 anh, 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 thưa เนี่ยย <c ười> <À. c ười> ้ายเลยก็ได้บ่เอ้ากันว่าเออจักหน่อยเออจักหน่อยขึ้นไปรถก่อนเนาะเราสิเอาให้แล้วก็ขึ้นไปเลยเออเออได้กินได้กินได้กินครบกันเออจ้าๆได้แล้วบ่ฮะออได้แล้วปิดประตูตคั่นได้ันันนเดี๋ยวเออบ่เป็นยังบ่เป็นยังอ่าเอาดีใจแล้วดีใจแล้วเด็กน้อยของเฮาก็สิได้ขึ้น เอิญขึ้นได้แล้วบอกคนถือซาหน่ะได้แล้วเนาะโอเคได้แล้วอ่ามีแต่ว่าวันนี้เนาะเจ้าเจ้าโอเคโอเคโอเคปลอดภัยไปหอดไปถึงได้อ้าวหอดแล้ววันนี้นะหอดแล้วด้วยอ่ะนั่นถ้าน้องเป็นคนใจหนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบัวซ่อนวะพี่เอามาเอามาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงบัวหันได้มาถอกเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเอาสีใหญ่น้ำให้ อ้าวซอนยืนอยู่บ่ได้บ่นั้แล้วก็ย้ายเลยบ่เจ้าเอาเครื่องัมาเออฮะเอาได้สิเอาขึ้นให้เอาน้ํามาก่อนเอาเาเพิ่นเลยบ่ซอนเอาน้ํามาเพิ่นพุ่นละตุกละตุกแล้วก็อันนั้นเลยเอาบุญจะแบ่งปันน้ําใจให้พี่น้องุผูุ้คนเนาะได้กินนํากันเออแบ่งปันน้ําใจบ่มีหยังหรอกน้ําดื่มซือเออแต่ว่าอยากให้หลายคนได้กินน้ําอ่าอ่าแล้วก มียังกับความค่อยไปลมกันอยู่เถิงอีกตู้เปล่าทีได้ขึ้นรถคันเดียวกันไปจนเฉพาะสั้นคนแหละโอเคเอาย้ายกันเด้ออันนี้กินหมดถึผู้สุกคนอ๋อเบอรซ้อนเป็นผู้ใหญ่เนาะอ้าว ไลยคนมาพักยู่ดนกับจีได้อิม่มอะไรเนาะนำมาเนาะแต่ว่านี่เฮาฮายพิเศษเจ้าเนาะขอบใจทุกคนเด้อที่เขามาเบิงอ่าอันนี้เป็นวิดีโอพิเศษเดี๋ยวขึ้นไปเทิงแล้วมืองซีมีกิจกรรมหนึ่งอีกเนาะในการที่อ่าในการที่จะให้ Ờ. phú nằm lăng khiến con ào ồ dọn bớt mày à, ở, à, <laughs> thì đấy bớt ai em bớt hãy nhìn mà hi con cái lại nhìn hi con cái lại ok á

ฮอนฮอนเนาะกินน้ำดื่มเจ้าะนเด้เจ้าเจ้าฟักติดตามบุญยูเด้อช่องยูทูบเด้อไปเบิ้งตัวเองเด้อในช่องยูทูบบุญยูชาแนลผู้ใดติดตามบุญยูวอเป็ดแล้วเ่ให้รู้ามูครับล่อ่นอห้แมนบอกห้อเอามลยไครื่อ่หแมนเออเอายไองกลยเอามาเลยไอ้เอน เจ้าเจ้าได้เบิดทุกคนแล้วบ่ยังบ่ยังได้แล้วบ่อ๋อยังบ่อ๋อโดยๆๆลํารวยลํารวยลํารวยเจ้าลํารวยคือการบทุกคนแขงแบทุกคนเด้อเ้เจ้าลําบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจคือน้ําดื่ม้เป็นน้ําใจจักอายเพิ่นแดเนาะบุญอยู่ฮวมกับบัวซ้อนจิกเลยจิกเลยแล้วก็หเลยโอจิกุ่นแล้วเอออายิเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจ้าๆเอาน้ําเด้อเอ้ยเด้อลํา เจ้าเจ้าเจ้าเอาจิบเอาเด้อไอเด้อาเเด้อได้ตายตายแบ่งปันกันโอ้โหเอาไ้ททยเข้าเด้อเอามีมักขันแด้จากน้อยเขาไปว่ากันไหมฟาสโตยู่ไดาบอกพี่น้องเลยคือว่าฮอนเถอะอ่ไอ้เนื่อนื่โตไปฮุน wow, <OS S 2> ี <sl ā> <Bryant> ิเด้ ยืนตกันไปเด้ออย่างผู้ได้บุได้เอาเอาน้ำเออโอเคยอาเจ้าไเด้อข้ามเออเออคือไฟไหมอันนี้มันจะเอาน้ำดเด้อไอเด้อน้ำอยู่บ้างผู้ใดบุไดยืนยืกันตเดี๋ยวตัวน้ำเด้อตัวเด้อโอ้ยมือี้รู้สึกดีใจว่าตัวเองรอ อ,อ่าบุญยูยังสิเดยมีกิจกรรมไล่ย,ย่างอยู่พี่น้องเนาะขันซันเรากับบุญม,<บ>มีแยกหรอกบุญยูข้อนําใจจากพี่น้องอ่าช่วยเบื้องช่วยแยงเน,น,นาะในฐานะที่เขาเป็นคนไทยใจแต่ว่าบุญยูเป็นคนไทยเนื้อเหมือนได้อ่าบุญยูเป็นคนเสนาบุรีพูดเ,เอาน้ำเดือดไอเดยด์ไอเดย์เขาจะติดจักรกุล อีเด้อเด้ออานามเด้อเอ้ยเอาเริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วเอ้อบ่ได้กะอยู่ถึงรถเมย์บ่ม่นง่ายๆเด้อกินแล้วน้ดว้อ๋อดถึงแล้วเด้ออย่างผู้ใดบ่ได้อยยืนต่อได้เอา้ต่อไปอีกผู้ใดบ่ได้เอาน้เอเพราะว่าเฮาจับลายบ่ได้มื้อนึงจับน้เด้อบ่ลบ่อยู่นยังอยู่นี่ยังๆยังอยู่นี่ พักแอกเด้อเอาเข้าไปอาจารย์ๆอดทนนํากันอดทนนํากันอ่าอาเด้อเฮาอไปนี้บรรณนก่อนตะลตีอ้เออเอายืนไปอีกข้างหลังยบ่ได้เิแอก่อนบ่ดิร้อนแล้วนๆได้ลบ่เออเอายนยนสบายเอนี่ขึ้นันบ่อยู่เออว่างๆก็ได้

อันนี้อันนี้แบ,บ่งล่างพนนะจะบวกลบกันหรอเอาบกคบ,บกันแล้บ่กบกันแลว้วเอ,อย่าแบ,บาง่งล้งพนอย่าแบ่งล่างพนเตนนยเยย ทกครนครบนะับคนนโอเคบใจขอบใจ่มืนนี้นนี้เป็นปรพิเศษที่สุดที่เราได้ขึ้นรถด้วา คนนั่นแหละอันนี้ถ้าชื่อนจำตาเป็นยูไว้บางคนที่เห็นนยูเนี่ยเพราะเคยเห็นยูในอันเฟซบุกนะบางทีว่ากบุญมาพักใต้เราี่างเ่ปงกับจิบซีและมือนีมีโอกาสที่มากับมาเห็นกัเ้นาะกับหูสิบปีใจนมี่น้องตาพกไอหูจัดกันไอ้หูจัดกไเห็น Not.